ดูคุณลุง เอาออกบ้างแล้วนี่นะคะ เริ่มที่จะเห็นต้นกุหลาบบ้างแล้ว นี่เมื่อสักครู่นี้มันมีหญ้าเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เหลือแต่ต้นดอกไม้นะคะ มีกุหลาบแล้วก็มีโสม มีต้นโสม ซึ่งเป็นดอกไม้ด้วย แล้วก็เป็นยาสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้ก็มีหนานเฉาเหวยนางเฉาเหวย หรือป่าช้าเหงานะคะ ป่าช้าเหงาที่เป็นยาสมุนไพร แต่ว่าก็ถ้ากินไม่เป็นนะ ถ้ากินไม่ระมัดระวังก็อันตรายต่อตับต่อไตนะคะ ยาสมุนไพรพวกนี้จะต้องกินแบบระวังแล้วก็ดูปรึกษาคุณหมอนะคะ ช่วงหนึ่งเขาฮอตฮิตกันมากนะ 3-4 ปีก่อน ป่าช้าเหงาเนี่ยรักษาเบาหวานอะไรแบบเนี้ย แต่คิดว่าน่าจะกินแบบไม่ถูกต้องนะคะ คือกินเยอะเกินไป น่าจะมีปัญหาผลข้างเคียงเยอะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงนะคะ ตอนนี้ ไม่เห็นใครพูดถึงเท่าไหร่ คุณลุงเดี๋ยวจะเอาฟางมาให้มัดอันนี้ให้หน่อยนะคะ มัดต้นกุหลาบขึ้นให้หน่อย หรือว่าหมดแล้วก็ไม่รู้ยังมีไหมฟาง ป้าก็ต้องไปมัด ต้นดอกไม้เอาคุณลุง มัดให้หน่อย มัดกุหลาบขึ้นใส่ตรงกลาง อุ้ยดอกกำลังออกเยอะเลยนี่เห็นไหม ว้าวดอกกุหลาบนี่กำลังออกเยอะเลยนะคะ ช่อนี้ มีดอกตูมเยอะเลยแล้วก็ช่อนั้นด้วยนะคะ ช่อตรงนั้นด้วย มีดอกเยอะเลยรักลุงเอาขึ้นไปมัดใส่ ไอ้ค้ำยันไว้ มันก็ขาดเรื่อยเลย แล้วก็เพชรหึงกอนี่ ต้องหาเสือกใหญ่กว่านี้ไปมัด อันนี้ไม่ต้องฟาง ฟางสองสั้นก็ได้ เอาฟางสองทบก็ได้สำหรับต้นอันนั้นเพชรหึงกอนั่น กุหลาบมันก็มีน้ำด้วยเลยเนาะ
ตัดมา
เอ้ามันต้องดอกเกี่ยวไปใส่กันนั้นไว้เลย
โอ้ยต้องที่
นั่นแหละ นั่นแหละ
บ่ถือมามัดหม้องนี้อีก
คือแขวดีหลายแขวว่องๆนั่น แขวว่องไง ลุงอะ จะใช้แต่ฟันกัดของแข็งๆ อันนี้ข้างล่างคือบ่เอาน้ำนั่น เดี๋ยว เอากรรไกรได้เอากรรไกรแต่งกิ่งที่ฉันมาไหม ตัดกิ่งแห้งออกด้วย ปล่อยน้ำลงเลยถ้าล้างสะอาดแล้ว
ไม่ เอาตัดพอเอาตัวแข็งมาตัดอันนี้ออกก่อน
ตัดกิ่งแห้งออกด้วย กิ่งนั้นบ่งจอด้วยนั่น มีแมง กัด โอ้ มัดกุหลาบขึ้นอุ้ยกำลังออกดอกเยอะเลย แต่ละช่อนี่เป็นพวงเลย โยนใส่มันถือกระตานี่คุณ จึงบ่ได้เก็บอีก
เอา
อ้อมเอาโลดส่วนเอาให้มันทุกกิ่งโลดนะ ก็โยงมัดไปใส่ราวหลัก อ้าวคือมัดรวมแท้คือบ่เอาเข้าแน่นกว่านั้น เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น เตรียมพร้อมแล้วไม่ให้คุณลุงเอาฟันกัดหรอก พอแล้วเหรอทำไมไม่เอา
พอแล้ว
ข้างล่างเข้าไปอีกล่ะคุณลุง
ล้างมันบอนนี่นะ ตั้งอยู่ เมื่อยแล้ว
เหนื่อยนะสิ คนทำอยู่ทั้งวันยิ่งเหนื่อยอยู่ ว่าจะนอนจังน้อยหลานบัดโอนเงินเนี่ยบัดว่า คนผู้ว่าเดือนหน้าหมอเสียออกล่ะ
แล้วก็
แต่ว่าต้องเอาใส่รีเทนเนอร์ต้องทำรีเทนเนอร์
มีแนวเขาเห็ดอีกต่ออยู่เนาะ
ไม่ใช่รีเทนเนอร์มาครอบ ไว้อยู่
เอาออกเดี๋ยวใส่ตัวนั้น
แต่ว่ารีเทนเนอร์นะถ้าไม่ระวังเหมือนดิฉันนะห้ามใส่ไปเคี้ยวอาหารต้องย้ำปอมดีๆไม่งั้นมันหักไหมดิฉันได้ทำใหม่ทำใหม่แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ มันเหมือนไม่ดีอันเหมือนอันเก่าก็เลยไม่ได้ใช้ไปใช้มาฟันก็ยืดยาวออกมาอีกเลย ไม่ได้มีอะไรครอบไว้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับสวนดอกไม้ อันนี้คงจะเปลี่ยนชื่อจากสวนกุหลาบเป็นสวนดอกไม้แล้วล่ะเรามีทั้งบอนสี กุหลาบมีทั้งโสมมีทั้งว่านนะคะต้องเรียกว่าสวนดอกไม้นะคือแล้วอันนี้ แล้วฝั่งโน้นก็จะมี ต้นแก้วแล้วก็ต้นโมกด้วยที่อยู่ ริม ตรงนั้นนะคะสวนดอกไม้ฝั่งนี้ก็จะมีทองอุไรนะทองอุไรแต่ตอนนี้ไม่มีดอก ต้องเรียกว่าสวนดอกไม้แล้วล่ะ ตรงนี้มีหลายชนิดนะ หันมาทางนี้ก็มะลินี่เต็มเลยนะคะ มีดอกมะลิเต็มเลย กำลังออกดอกทั้งมะลิเล็กมะลิใหญ่นะคะกำลังออกดอกเต็มเลยนี่ เอ๊ะป้าว่าป้าเอามาแซมหูไว้ทำไมไม่ได้กลิ่นล่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวป้าจะไปเก็บซะหน่อย ไปละคุณลุงไปแล้วนะคะ เอาไปฝั่งฟากข้างโน้น
มันเสียวนี่ออกข้างนอกกัน
ทางนู้นไม่เอาเหรอ
เอา
เดี๋ยว ดิฉันจะไปเก็บมะลิซะหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปหาเขากิน
เดี๋ยวก่อน เก็บมะลินิดนึง อยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นตัวเลขเลย ตอนนี้เดี๋ยวป้าเปียกจะไปเก็บดอกมะลิดอกโตโตดอกนั้นก่อน เก็บไปไว้ที่นอนให้มันหอมๆ โอ้โหมดแดงก็เยอะเด้อพี่น้อง นี่ดอกมะลิดอกโตโต อึบ หอม ชื่นใจ เดี๋ยวจะไปเอาต้นหูกระต่ายมาเปลี่ยนอยู่ซุ่มมันตายนี่ ตายแล้งตายแดดตอนฝนยังบ่ตก แต่ตอนนี้ฝนตกจะตายน้ำ <laughs> เอาใจยากจังเว้ย ตายสองดอกใหญ่ สองดอกโตแล้ว โอ้ ไม่เอาหรอกมันอยู่ลึกเกินไป เข้ายาก เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ดอกมะลิใหญ่นะคะ เก็บดอกมะลิใหญ่ดอกที่วายแล้วก็มี ยุง ไปเลย ยุง คุณลุงเดี๋ยวจะเอากล้องออกไปข้างนอกก่อน แล้วเชิญเงินหลัก มาให้มดแดงกัดฉัน ไหนล่ะ ไอ้มดแดงเดี๋ยวเถอะ มากัดฉันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เห็นความสวยงามบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุ ไม่ว่าจะเป็น สวนกุหลาบหรือสวนดอกไม้ของป้านะคะ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำลงนะคะ เอาทำไมไม่เก็บอุปกรณ์ล่ะเนี่ย ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำลงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะ พักงานสวนก่อนนะคะ ก็คงจะเป็นทำงานในบ้านแทนนะคะ สวัสดีค่ะ